ชอบอันเนี้ยอ่ะโอ้เห็นไหม
ถูกด้วย
ฟุกเหรอ
เดามั่ว ถูกเลยเลย
คอย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวตกปลาค่ะ
Fishing Board Game มาจากเซย่าช็อปอ่าเซย่าช็อปส่งมาให้ ยังไม่รู้เลยว่าเล่นยังไงอ่ะ Fishing Board Game เนี่ยเป็นแบบรู้แต่ว่าเกี่ยวกับการตกปลาเนาะดูสิต้องแบบมีการทอยลูกเต๋าอะไรหรือเปล่าอ่ะแกะเลยค่ะ
น่าจะใช่ค่ะ
อ่ะมีดมีดมาค่ะมีด
มี
คัตเตอร์
Can I eat this? Thank you.
อ่าแคมูลเขากินอะไรอยู่บอกสิคะ
ฮะ ผลิตภัณฑ์คอปบอลเป็นซีเรียล อร่อยมากนะคะ เพราะว่าน้องพิมพ์กับคุณแม่ไปโฆษณาไหม อุ้ยหล่นเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังที่เราไปถ่ายโฆษณาเป็นยังไงวันหลังนะ
อ่า
ไว้วันหลังวันหลัง
คลิปอื่นคลิปหน้าคลิปหน้า
อะไรนะคะ
วันหลังวันหลัง
วันหลังเนาะ
มีเบื้องหลังให้ชมด้วย
มีเบ็ดตกปลามาให้สองอันค่ะลูกหนึ่งสอง
เอาไว้แข่งกันไหมคะ
น่าจะ แล้วก็มีนาฬิกาทรายหนึ่งอันทำไมแสดงว่าต้องมีการจับเวลาเกิดขึ้น
นี่ด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีลูกเต๋าที่หน้าตาประหลาดเกิดมาไม่เคยเห็นอีกหนึ่งอันนะคะ วิธีการเล่นนะคะก็คืออันนี้จะเป็นกระป๋องของเรา
อืม
อันนี้กระป๋องพิมพ์นี่กระป๋องแม่เห็นไหมมันเป็นลูกกระป๋อง และปลาเนี่ยมันจะเป็นเรียงต้องเรียงตามลำดับลำดับเวลาเราตกขึ้นมา เดี๋ยวปลาเนี่ยจะกระจายอยู่ในนี้
ใช่ นี่แล้วเราต้องจำให้ได้ว่าอันไหน
นี่คือบ่อ ใช่ เราต้องจำว่าสมมติชมพูอยู่ตรงนี้ ส้มอยู่ตรงนี้ ม่วงอยู่ตรงนี้
เรนโบว์อยู่ตรงนี้
อ่า สมมุติเวลาเราจะตกใช่ไหมเบอร์หนึ่งคือสีแดงอ่า
มันมีนาฬิกาซ้ายนะจับเวลา
ต้องจับเวลาด้วย
แต่ถ้าไม่อยากจับก็ได้
เบอร์ จับแล้วกัน
อืม
เบอร์หนึ่งคือสีแดง
<laughs>
เบอร์สองส้มต้องตกเรียงลำดับ เราต้องพยายามหาสีแดงให้เจอห้ามข้าม
ห้ามข้ามนะคะห้ามข้าม ถ้าตกผิดสมมุติว่าอ่ะสีแดง
หยิบมา อ้าว นี่เขียวไม่ใช่ ต้องคืน คืน ถ้าใครอ่ะ หมดก่อน เรียงลำดับหมดก่อนก็ชนะหรือ
หรือหมดเวลา
แล้วมันจะใส่กลับเข้าไปได้ไงมันใส่เข้าไป
หรือหมดเวลา ได้แหย่เข้าไป
อันนี้ตอนใส่อนุญาตให้ใช้มือไหมอ๋อ
ตอนใส่อนุญาตให้แต่ตอนตกต้องต้องใช่ไหมไม่งั้นมันจะยาก
เออเออเออ
อ่ะใส่
ไปนิด
อ่ะเสียบเลยอ่ะ
ให้ขานชื่อด้วยนะ
อ่ะขานชื่อด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่าพิมพ์
ปลาดำ
จำนะจำนะ
อยู่ตรงริมสุด
สีดำ สีแดง อ่า
สีเขียวอยู่ตรงข้างบนสีม่วง
ต้องเสียบเร็วๆนะนั่นจะลืมนะอ่ะเสียบเร็ว
สีม่วง จำไม่ได้หรอกเชื่อดิ
สี เรนโบว์
อ่าเรนโบ
อยู่ใกล้ๆสีเขียว
ว์ ส้ม อุ้ยตายแล้ว <laughs> จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ไหวไหมคะมูลเริ่มนะพร้อมยัง
เออแม่จำได้สีแดง่สีแดงแม่รู้นะ
หนึ ง ถ้านาฬิกาหมดก็นี่นะก็หยุดนะใครได้มากกัน
อืม
หนึ่งสองสามเริ่ม
แม่จำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ แย่ละเราใครจะได้ก่อนกันอ่ะอ่ะแม่เอาตรงนี้ก็ได้
สีน้ำเงิน
นี่ตรงนี้แหละสีแดง
สีแดงเจอแล้ว
อ้าว
โอ้ความจำแม่นความจำแม่น
นี่เออนี่มันสีน้ำเงินนะจริงด้วยอ่ะ
ตอนใส่อนุญาตใช้มือใส่กันตอนใส่มันใส่ยาก
อ่ะสีส้ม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 
เอะอะไรเรนโบว์ไปเลยเรนโบว์ไปเลย
rainbow เออนี่ไง rainbow rainbow ได้
เดี๋ยวถูกแย่งนะเด็กจิ๋ว
ส้มเจอแล้ว
ละ
คนจิ๋วจำแม่นจริง
rainbow โอ้ใช่แม่แม่จำไม่ได้เหลืองเหลืองแม่เป็นคนใส่อยู่แถวๆนี้แน่เลยไม่ใช่ อ่ะเหลือง เจอแล้ว
เอาเมื่อกี้จิ๋วไม่ใช่เหรอเหลืองอะที่หนูเกี่ยวขึ้นมาลูก ตอนใส่ใช้มือได้นะแคมูล
ต่อไปสีเขียวสีเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียวเมื่อกี้อยู่เนี้ยแถวแถวเนี้ย แม่จำได้เอาไม่ใช่อีก
จิ๋วหาเหลืองไม่เจอเรนโบว์ก่อนเลยแล้วเรนโบว์เลย
ไม่ได้เขียววางเลยอ่านี่หนูเขียวเขียวมาแม่เลยรู้เลยว่าเขียวอยู่ตรงนี้หนู
เสร็จเลยจิ๋วเสียท่าแคมูลเลยเร็วจิ๋วเร็ว
ชมพูป่ะเนี่ย
เช้าแคมูลสองตัวแล้วสีเขียวเร็ว
ชมพู อ่าต่อไปฟ้าฟ้าอยู่ตรงนี้จำได้เห็นไหม พอนั้นเราจะเริ่มจำได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ต่อไปสีดำเดี๋ยวนะ เหนื่อย สีดำสีแดง
เด็กจิ๋วสีอะไรคะ
สีดำอยู่ตรงนี้แม่จำได้อ๋อไม่ใช่
เด็กจิ๋วสีชมพู
สีชมพู
ชมพู
อันนี้มันสีน้ำเงิน
นี่สีดำอ้าวครบแล้วนี่
เย้แคมูลชนะ
เย้อ่าตรวจสอบตรวจสอบ แดงส้มส้มก็คือเรนโบว์เนาะ
อ้าว
เหลือง
นี่หมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ในกระเป๋า
อ้าวไม่มีใครมองเลย
ดู
ขออันนี้นะชมพูเป็นเรนโบว์
เขียวชมพู ฟ้าม่วงดำเย
จิ๋ว game over ไป้แล้ว
แม่ชนะแล้วไป
อ่าลอยแบบหนึ่งลอยแบบหนึ่งมาแบบทอยลูกเต๋า
วิธีเล่นที่สอง
อ่ะเด็กจิ๋วรู้แล้วค่ะเด็กจิ๋วขออธิบาย
อืม
คือจะให้ผัดกันโยนลูกเต๋าสมมติว่า ได้เบอร์แปดอย่างนี้ก็ต้องเกี่ยวเบอร์แป
แปด สีดำ
แปดสีอะไร
ดขึ้นมาสี
สีด
แปดสี
ดำสี
ำ
ดำ
ดำอ่ะเกี่ยวสีดำขึ้นมาอ่ะ
ต้องจำนะแล้วเกี่ยวหนึ่งทีนะ
ปึ๊บ
อ่าถ้า
อ้าวอันนี้ไม่ใช่สีดำอ่ะก็ต้องเอาเอาคืนไปแล้วก็ให้คนถัด
ก็ต้องผ่านอ่า ทอย
อันนี้ไม่ใช้ความเร็วนะแคมูลอาศัยความจำ
ใช้ความจำ เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกี่ยวขึ้นมาแล้วใช่สีดำเราค่อยเอาไปเสียบของเราแล้วใครใครได้เต็มก่อนชนะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะขอเปิดให้ดูเรนโบ
อ่ะจำเลยจำเลยอ่ะ
ว์ ชมพูเขียว เรนโบว์แดง ดำ ฟ้า เหลือง
ตายแล้ว
ส้ม
ฝึกแคมูล
ดำแดง
แดง น้ำเงิน
น้ำเงินไอ้ฟ้าแล้วกันม่วง
ม่วง เขียว
เขียว
ชมพู
ชมพู
เหลือง
เหลือง
อ่ะ
โอ้ยยาก
ไหวไหมเด็กจิ๋วไหวไหม
อ่ะน้องพิมพ์เริ่มก่อน
ไหม เบอร์สาม
สาม
ต้องเอาสีอะไรครับแคมูลบอกเลยค่ะ
สามก็คือสีเหลือง
สามสีเหลืองโอ้ยเออเด็กจิ๋วเด็กจิ๋วจำได้มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อุ้ยตาตา โอ้
โอ้ยความจำแม่นเด็กจิ๋วบอกแล้วแคมูลอันนี้แพ้ลูกแน่
ได้เลยอ่ะ แม่ แม่ใส่มั่วแต่เร็วนิดนึงแปด แปดสีดำเดี๋ยวมันอยู่แถวๆนี้แหละว่าดำอ่ะ เอานี้แล้วกัน
ถู
โอ้ยถูกด้วย
ก
ๆโอ้ยแคมูลใช่ย่อยแก่แล้วนะเนี่ย
อ่ะ ฟุกฟุก
แล้วแบบ
กะ
แก่แล้ว
นี้เอาเรนโบว์ได้ไหมคะ
ได้ได้
ได้
ไม่ได้เล่นหนึ่ง
สองสีส้ม เดี๋ยวนะ โอ้เมื่อกี้เหมือนตักสีส้มขึ้นมานะ อันนี้ปะเอ๊ะใช่ไหมอุ้ยนี่มันม่วง เอ้ยนี่ตักเราด้วยอ่ะ
ม่วง
โอ๊ยตายละหนึ่งแดง
เฮ้ยแดงเมื่อกี้จิ๋ว
โอ้แดงแดงเมื่อกี้ อันไหนอะโอ้
เย
ยได้ไปแล้
้เสมอกันแล้วสามต่อสาม
ว อะไรสอง
สอง
สอง
ส้มอีกแล้ว
เขียว
อันนี้แล้วกันส้มอันเนี้ยอ่ะโอ้
ถูกด้วย
ฟุกเหรอ
เดามั่ว
ถอย
<laughs>
ไปเลย อ่ะเจ็ดเจ็ดสีม่วง
เจ็ด สีม่วง
อุ้ยสีม่วง เมื่อกี้แม่รู้สีรู้สีม่วงอยู่ไหนไม่รู้ อืมเขาจำได้
เย้ เหลือตัวสุดท้ายเองอ่าตายคำมุน
หกหกสีฟ้าเนี่ยมันหาไม่เจอ
เด็กอยู่เลยเด็กอยู่รู้ ผิด เฮ้ย
ยังจะไม่ใช่
อ่ะเจ๊จิ๋วลองบอกสิเจอไหม
เขียวตัวสุดท้ายได้เลยอ่ะ
สีฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ๋วอะไรเดี๋ยวจิ๋ว
เอาเขียว
ของเขาเขียวไง
อ๋อ
เหลือแค่เขียวอันเดียวไม่ต้องถอยแล้วค่ะ
เออเออ เย้ เดี๋ยวบอกแคมูลสีฟ้าอยู่ไหนคะเด็กจิ๋ว
ฟ้าอยู่ไหนอะลูก
I am the winner
ฟ้าอยู่ไหนคะ
เอา you are the winner
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เหรอไหนทายสิทาย
อันนี้
ผิด
ไม่ใช่อีกอ๋ออยู่นี
มันสีแดงสีฟ้า
โถ่
โถเอ้ย
เด็กจิ๋วชนะแล้วเย
I am the winner
้ แบบทอยลูกเต๋าสนุกกว่าเนอะ
อืม
อยากโยนลูกเต๋าอีกรอบหนึ่งอ่ะใคร
พอแล้วพอแล้ว
นะ
บ๊ายบาย
อ่ะ bye bye ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาเล่น
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
เล่นกับปลาไหมล่ะ
ได้ มาดิ